ครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวพี่หมายใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
อ่าพี่หมายชั้นป ห้า วันนี้ทำอะไรครับวันนี้ชั่วโมงสุดท้าย ทำอะไรเอ่ย
สอนน้องอ่านหนังสือค่ะ
สอนน้องอ่านหนังสือโอ้เยี่ยมมากเลยน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรเอ่ยอยู่ชั้นปอะไรครับ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งเก่งมากเลยอ้าวทำอะไรอ้าวสอนน้องอ่านหนังสืออ่า โครงการอะไรเอ่ยโครงการพี่ชวนน้องท่องอ่านเขียนนะครับ
ใจ
อ่า
ชออาชา
อ่าตอนนี้ทางโรงเรียนของเรา ก็มีโครงการนะครับ พี่ป ห้า มาสอนน้องป หนึ่งนะครับอ่านหนังสือสะกดคำนะครับเพื่อให้น้องอ่านได้เก่งมากขึ้นนะครับพี่ป ห้า ก็ มีจิตอาสานะครับเนี่ยก็จะจับคู่กันนะครับ ที่เป็น buddy นะครับเป็น buddy การอ่านหนังสือ
กา
อ่า
ลีกายา
อ่าเป็นยังไงพี่ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรสัมภาษณ์หน่อย
ท่านท่านชนกทับยาง
อ่าพี่ทันชนกทับยางน้องชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรคะ
จันจิราวรนุช
ค่ะอ้าวแล้วเป็นไงอ่านหนังสือได้ไหมน้องอ่านได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่านได้นะครับเออโอเคอ่านต่อไปเลยครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม